จะเป็น inner แบบว่าสำรวจเขาสมมติเราชื่นชอบเขาใช่ไหมเราก็จะสำรวจเขาเพื่อให้เขาได้ปล่อยสิ่งที่เขาเป็นน่ะออกมา
อ่า
ให้เยอะที่สุดมีเท้าได้ปะ
อ่า
ใช่นี่ครับเท้าสองข้าง
ขา
ขาข้างนี้กับตรงหน้าขา แล้วก็มีแห้งนี่ครับ ผมอยากรู้
ทำไมถึงถึงเท้าอ่ะเพราะ
อ่าหนึ่งคือผมชอบสักที่ที่แบบ
เอาเนี่ย
ถ้าผมใส่กางเกงขาสั้นแก้ผ้ายืนหน้ากระจก
เออถ้าไม่จอย
เออ
ต้องไม่มีใครเห็นแบบมองแล้วไม่เห็นคนนึกว่าสัก
ทำให้มูดเขาเสียอย่างเงี้ย
ผมอยากเก็บไปดูเอง
เออก็ไปทำอย่างอื่นไม่ต้องมา
อย่างเท้าอ่ะลองไว้เพราะว่าผมไม่อยากรู้ว่าสักมันเจ็บขนาดไหนถามแต่ละคนก็บอกว่าคุณมันจะเจ็บที่ทนได้ไปเจ็บที่ทนได้เว้ย
กูแต่เท้ามันดูบางป่ะพี่
ใช่ผมถามว่าตรงไหนที่เจ็บสุดถ้าสักตรงนี้ผ่านไปจะทำได้ทั้งตัวเขาบอกเท้าโอเคงั้นกูเริ่มที่เท้า
จริงเหรอ พี่เป็นคนบ้าเหมือนกันเนาะ
ทำไมอ่ะ
คุณจะเป็นคนที่กินกินคลีนไปตลอดชีวิตแล้วปะ
ผมว่ามันมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีแบบสมมติไปอยู่กับเพื่อนๆอะไรออกไปข้างนอกหากินยากผมก็กินได้ปกติมันไม่ได้คลีนขนาดแบบนั้นนะอย่างผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกาเหลาเนื้อเงี้ยผมก็สั่งแบบเปื่อยลายน้ำซุปกินกับข้าวอ่ะคือมันก็ไม่ได้คลีนนึกออกปะ
อืมอ๋อก็คือเย็นดี
จะไม่ได้กินแบบของทอด
หรือแปรรูปหรืออะไร
ใช่ใช่แปรรูปนี่พยายามเลี่ยงได้เลี่ยงเลยแต่ว่าขึ้นมานี่มันก็ยากนะมันก็กินได้
ส้มตำปูปลาร้าได้ไหม
กินได้ครับ แล้วแต่นั้น
ศึกษาศึกษา เฮ้ย